ครับสวัสดีครับสวัสดี มาต่อกันอีกคลิปนะครับผม ลากกลับบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ว่าเป็นหยังได้พี่น้องแต่ว่า ถามว่าขี่กลับได้บ่ก็น่าจะขี่กลับได้นะครับพอดี เมื่อทางเดียวกันอยู่พี่น้องก็ได้ลากเมื่อเลยนะครับผม เดี๋ยวไม่หอดไม่หอดเฮียนจังสิเปลี่ยนเส้นน้อยๆ กันลองเบิ่งนะครับผม ว่ามันจะเป็นน้ำหยังนะครับแต่ตอนนี้ลากเมื่อแล้วครับผม เปลี่ยนน้ำเงินลากเมื่อครับผม รถบ่ได้สตาร์ทนะพี่น้อง แต่ผมว่าก็บ่น่าจะเป็นหยังนะครับน่าจะ ซิเลน้อยเพี้ยนบ่ครับหรือแนวใดนะครับผม ตอนนี้ทำการลากเมื่อนะครับผม ฝนก็ส่งสิตกพี่น้องขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะครับผม บ้านเขาแล้วครับนี่ครับ ครับโอ้ เป็นว่าเป็นยามงานพี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าอายเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับก็เลยมาไถให้มันแล้วก็ลากกลับเมื่อนะครับผม เฮ็ดได้ก็บ่พอข้าวพี่น้องเป็นอีกนะครับผม ก็เลยว่าบ่มีอารมณ์เฮ็ดงานนะครับผม
รถยังไม่ดีแล้วบ่เปลืองน้ำมัน
เออดีอยู่ <laughs> เออ โอ้โห โอ้
พอแม่นั่นบอกว่าที่ได้สวนบ่ได้ว่ามันเป็นแล้ว
จังดี ครับเจ้าของรถแปดแปดขึ้นนะครับผม
โอ้ยบอกกันเดี๋ยวจะไปซื้อคันใหญ่ว่านี่ว่าตัว
โอ้ย รถ ซื้อใหม่ๆได้ลากเมื่อเป็นตาอายคนครับพี่น้อง รถบ่ได้ตายเลยพี่น้องแต่ว่าลากเมื่อซื้อนะครับ ก็ขับเมื่อก็ขับได้อยู่นะพี่น้อง ฮะ ตายมาตายยามฝนสิตกป่านนี้ครับ โอ้ยเซ็นเซอร์ตาย <laughs> ครับโอ้ยจังหวะ เฮ็ดขายหน้าขายตาดีพี่น้องเฮ็ดว่ามันรถตายนะครับผม
บอกแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอาใครแล้วครับบ่บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย สามสี่โลนะครับผม กลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไปไขสาเหตุพร้อมกันนะครับว่าสิเป็นน้ำหยังพี่น้อง มันสิเป็นน้ำซีเลน้อยตัวนี้บ่ครับตัวจ่ายน้ำมันนี่ เปิดสวิตช์ขึ้นนะแค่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 โอ้ยว่าไม่รถห่างพี่น้องเอ้ย บ่อยเบิดประกันก็เจิมผมเลยครับ เฮ็ดบ่ดีปานใดแนวนี้ <laughs> หัวยินว่า สี่ห้าพัน พุ่นเด้พี่น้อง ถ้าแม่นตัวนี้นะครับผม ก็สิ เฮ็ดงานฟรีมื้อหนึ่งพุ่นล่ะครับ <laughs> ถ้าเป็นนำตัวนี้ครับ ถ้าเอาตัวนี้ใส่บ่หายนี่บ่ฮู้ว่าสิไปแก้ไขจุดใดคือกันนะครับผม ประกันก็เบิดพอดีเอ้าลองเบิ่งพี่น้อง จักสิเป็นนำหยังล่ะครับผม เฮ็ดจนแม่นรถห่างพี่น้องเอ้ยลากกันเมื่อ <laughs> โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดดี พี่น้องเอ้ย ไปแต่ว่ามีทีมงานนะครับเพิ่นก็มาลากให้นะครับผม ขี่เมื่อก็มีเสียงแขกๆคากๆไว้พี่น้องผมบ่อยากขับเมื่อนะครับผม ย้านเป็นไปหลายก็นี่นะครับผม หรือจังใดหรือมันบ่เกี่ยวกันก็ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม จังใดก็เมื่อทางเดียวกันก็เลยลากเมื่อเลยพี่น้อง โซ่ก็มีนะครับผม ฝนก็สิตกเพราะฝนบาดนี้โอ้งานก็ยังสองสามงานอยู่นะครับผม รถกาตายดังบักสัง ฮู้ เจ้าที่แห้งบ่ <laughs> จักเป็นน้ำยังพี่น้องเลย เอาไปหอดเฮียนไปหาสาเหตุกันใหม่นะครับ ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ยิน แต่เสียงเฟื่องนะครับแล่นนำทาง พอดีอ้ายเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานพอดีนะครับเลยได้มาลากให้นะครับผม เดี๋ยวกลับไปหาสาเหตุกันนะครับผม อ่าชมคลิปหน้านะครับ ว่าสิเป็นนำหยังครับเดี๋ยวจะเอาของท่านน่ะมาใส่เบิ่งนะครับผม เอาเวทน้ำเงินมาใส่เวทม่วงเบิ่งนะครับ ถ้าหายก็คือ ต้องไปหาร้านอะไรซื้อให้ได้ภายในมื้อนี้นะครับผม บ่ซั้นมื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงานแท้พี่น้อง เอาไปท่าศูนย์จักยามใดนะครับผม ผมว่าจะไปเบิ่งอยู่ตะการแทรกเตอร์นะครับ มันน่าจะใส่ของใส่นำกันได้ กับของแปดห้าเก้าห้าหรือเปล่าหรือจั่งใดพี่น้องต้องไปลองเบิ่งครับผม เอาตัวอย่างไปเทียบเบิ่งนะครับผม ถ้าแม่นก็ผมก็จะลงไปซื้อเลยนะครับถ้าบ่แม่นก็ ห่วยคันว่ามื้ออื่นวันหยุดบ่ได้เฮ็ดฮอดงานครับผม ฝนก็สิตกบาดนี้โอ้จังว่า มีแต่แนวมันพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็ถือว่าอุปสรรคเล็กน้อยนะครับผม อ้ายลาวแฮ่งขี่ตกลงสาแฮ่งจอดเป็นเดือนเป็นต้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมจอดดำมือดำเครื่องมือคือสิบ่เป็นหยังญ้อนดอกเนาะครับผม <coughs> สงสัยอยากพักผ่อนแล้วครับ เมื่อยคือพาเฮ็ดอยู่เบิดปีปีนี้ก็ได้ สงสัยแม่แม่ย่านางเพิ่นขี้คร้านบ่จักคือพี่น้อง <laughs> โอ้ย รถใหม่ๆบ่เคยเป็นก็เป็นพี่น้อง อ่ะประสบการณ์ครับประสบการณ์ เทื่อแรกครับเทื่อแรกเลยก็ว่าได้นะครับผม ปกติทุกอย่างครับเฮ็ดงานได้ครับแต่ว่ามีเสียงแขกๆซื่อๆนะครับผม เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ้อ อ้าว